ไม่ได้อยู่คนเดียว จากคุณแพทเบนทาเครมเมืองฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา พระคริสตธรรมคัมภีร์ฮิบรูบทที่13ข้อที่5ท่านจงอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย แม่จ๋าเสียงเด็กเรียกมาจากห้องน้ำ ที่รักแม่อยู่ที่นี่จ้ะเสียงแม่ตอบ ถึงเด็กจะไม่เห็นแม่ของตน แต่พอได้ยินเสียงของแม่ก็เงียบเสียงลงทันที และเชื่อคำพูดของแม่ ทันใดนั้นก็มีเสียงประตูด้านนอกปิดดังปังทำให้ความมั่นใจของเด็กหวั่นไหว แม่ยังอยู่ที่นั่นใช่ไหม แม่ยังอยู่ที่นั่นใช่ไหมเธอร้องเสียงสั่น ที่รักแม่อยู่นี่แหละแม่สัญญานะว่าจะไม่ทิ้งเธอไปไหน บางครั้งเราเองก็เหมือนเด็กที่หวั่นใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะมองไม่เห็นพระเจ้าและอาจจะรู้สึกว่าพระองค์ไม่ได้ทรงอยู่ด้วย เราตกใจเพราะกลัวว่าพระองค์จะทรงทิ้งเราให้อยู่คนเดียวในที่แปลกถิ่นแต่พอเราร้องเรียกว่า อับบาอยู่ไหนพระองค์ทรงตอบให้เรามั่นใจว่าเราจะไม่ละฐานหรือทอดทิ้งฐานเลย โดยความเชื่อในพระเจ้าเราสามารถผ่านความกลัวและเดินตรงเข้าไปในอ้อมกอดแห่งความรักของพระองค์ แล้วจะได้พบพลังเพื่อเผชิญการท้าทายที่ยากยิ่งขึ้นได้เพราะรู้ว่าพระองค์ไม่มีวันทอดทิ้งเรา ไว้ให้อยู่คนเดียว ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนเด็กๆที่เข้ามาหาพระองค์เพื่อจะได้รับการปลอบโยนและความมั่นใจก็ทรงโปรดให้ได้อยู่ในพระองค์ด้วยความแน่ใจและขอโปรดความรักแก่พระองค์ทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ข้อคิดเมื่อเราร้องเรียกพระเจ้าจะทรงตอบ เป้าหมายของการอธิษฐาน ผู้ที่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง